สวัสดีค่ะวันนี้มาเป่าลูกโป่งกัน
โอ้ ไหนจะเป่าได้ลูกใหญ่ไหมคะ โอ้ โอ้ใช้แรงใช้แรง ใหญ่หรือยัง
ยัง
วันนี้น้องจะเป่ากี่ลูกคะ
ลูกเดียวพอ
โอ้ โหใหญ่แล้วใหญ่แล้วเดี๋ยวแตก โหแรงเยอะวะ อ่าไหนโชว์หน่อยพอยังพอยัง
ยังเลย
เหนื่อยหรือยัง
ยัง
ไหนดูก่อน ใหญ่แล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแตก โอ้ใหญ่มากเลยนะคะน้องๆ
Wow.
เอาถ่ายเลย
และสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ แต่ยังสามารถทำลายตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกลุ่มของศัตรูได้อีกด้วย
ไม่ใช่
สองตัวนั่งอ่ะลูก สองตัวก็ล่างอ่ะ
ซูมมันไม่ไม่สวย
จับคู่แล้ว จับคู่กับ จับคู่แล้วระบบปฏิบัติการใช้ไม่ได้เลยทำไมมีเขา มันให้อำนาจเขาควบคุมโปรเจกต์นี้ทั้งหมด งั้นเราก็จับเขามาด้วย ดูเหมือนจะมีคนมานะ